ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็สัญญาเองนะ อ่าวันนี้มาก็ไม่ได้เห็นหน้านะ เพราะว่าตอนนี้กำลังพอกหน้าอยู่ หน้าก็แดงเถิกเลยล่ะ เพราะว่าลายสิวอยู่นะจ๊ะ ก็วันนี้ กำลังทำความสะอาดห้องนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเกิดการที่แบบว่า สัญญาเนี่ย เป็นพวกแบบว่าใช้กระดาษ ในการปริ้นในการอะไรแล้วนะ แล้วก็มันเหลือใช้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการทำเป็นอย่างนี้ค่ะ สมุดทดนะคะ จะจดอะไรก็ได้ เป็นการ reuse ช่วยลดภาวะโลกร้อนนะคะ ก็ ทำง่ายๆเลยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะ มีกระดาษเหลือใช้ เช่นแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดู นี่ ก็คือด้านหนึ่งนะคะ ใช้เรียบร้อยแล้ว แต่อีกด้านเนี่ยยังขาวโล่งโจ้งเลยเห็นไหม อ่ะ เช่นเดียวกันกับอันนี้นะ นี่ ทำง่ายๆโดยการที่ว่าเอากระดาษนะคะ หน้าที่ใช้แล้วนะคะ สองอัน อย่างนี้ มาประกบกัน ประกบเสร็จก็ อ่ะ เคาะเคาะเคาะให้มันเท่ากัน ให้มันเท่ากัน โอเคปะ เสร็จแล้วนี้ก็พับครึ่งค่ะ อืม พับครึ่ง แล้วเห็นไหมเวลามันเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันแน่นขึ้นหรือมันแบบว่าเปิดมาไม่เจอใช่ไหมคะ ก็สามารถจะเอากาวนะคะ ทา เอากาวนะ ทาตรงนี้ ทุกมุมนะคะ ของกระดาษแล้วก็ค่อยๆพับ แล้วก็กรีดให้มัน ติดกันไปเลยนะ ส่วนใครที่ไม่ได้แบบอะไรมากมาย แค่พอใช้ได้ก็คือแค่ว่า พับเสร็จ ก็เข้าเล่ม นะคะ เข้าเล่มแบบนี้นะ แล้วก็ พับครึ่งทั้งเล่มนะ แล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้ แล้วก็เวลาเราไม่ใช้ใช่ไหมคะ มันก็จะหลุดใช่ไหม แล้วก็เอามา เอาคลิปสวยๆมาติด นี่ เราก็จะได้แล้วเป็นหนังสือหรือสมุดนะคะ ที่ เห็นไหม เป็นการ reuse ให้มัน ประหยัดขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปซื้อกระดาษมาใช้ในการทดเลขหรืออะไรทั้งนั้นนะ นี่แหละ เทคนิคง่ายๆของสัญญา ที่ มีกระดาษเหลือใช้ก็ไม่รกห้อง รกห้องนะคะ แล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องไปทิ้งให้มันเสียของด้วยนะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ มาสอนแค่นี้แหละนะ ก็ถ้าเกิดว่าสัญญามีเทคนิคอะไรดีๆอีกจะกลับมาบอกกันอีกเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย